จะบอกเข้ามากดหนึ่งมา อยากฟังเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อยากฟังเรื่องเจเน็ต
ดูรูปไปดิดูรูปหน่อย
อยู่เครื่องเนี้ย
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม
เอาไปซื้อใหม่เหอะแว่นบีบหูมากเลย
จริงเหรอครับ แต่มันสวยนะ แต่แว่นสวย ป๊า
เข้ากับชุดดำอ่ะ
ด
เฮ้ยเท่อะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้บางกอกกานิกาเขาเรียกอะไรนะ
เออ
เอ้ยทุกคนมาเร็วเข้ามาเร็ว จะไปวันนี้
พอเอาคีย์การ์ดอีกอันนึงไปเปิดดิ
บ้า พี่บูม
บอกว่า
เขาไม่เพราะเขาไปเห็นผู้ชายกำลังแบบเจเน็ตกำลังแบบ
<laughs> จะบ้า
เร็วทุกคนเข้ามากดหนึ่งมาเร็วเดี๋ยวมีเรื่องจะเล่า
มันก็แบบว่าชอบไปเปิดคลิปตอนแบบ ทำผู้ชายให้คนอื่นเขาดูเนาะงง ฉันก็อ้อมอยู่ฉันไม่พูดแบบว่า
พี่ตุ้มตลกมาก ทุกคนมาเร็วจะเล่าให้ฟัง
สระว่ายน้ำดีมาก
อืม
สระว่ายน้ำอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ ไม่ค่อย
มันดีอยู่
ไม่ค่อยอ่ะ จริงพอรู้สึกว่า
ชวนเจเน็ตใส่ชุดว่ายน้ำ
แต่กลิ่นแต่กลิ่นมันแรง
อืม
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นคลอรีนมันแรง
กินคลอรีน
อ๋อ
น่าจะใส่เยอะ
สวัสดีครับทุกคนอ่ะกดหนึ่งมาเร็ว
ฆ่าเชื้อเฮ้ยเท่อะสวยเลยอะ
กดหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
sexy girl มาก
เดี๋ยวมีเรื่องจะเล่า
เออเออเอาซิ ซูพีเน็ตเออ
เอ้ย
มันขึ้นอยู่
ที่จริงต้องใส่คัชชูนะ แบบ
โฟกัสเรื่องเดินก่อนค่ะ
ส้นสูง
<laughs>
เดินกับลงเรือฉันจะยืนแบบ เป็นเสาหลักคงไม่ได้
วันนี้ วันนี้เขาจะพาไปลงเรือนะครับทุกคน เพราะว่างานเราเสร็จแล้ว
ก็ที่แรกก็ว่าจะใส่คัชชูแหละเอามานะแต่ไม่ได้ใส่เลย
งาน เรา งานเราเสร็จแล้วครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า วันที่สิบสี่ สิบห้า เสร็จปุ๊บวันนี้นะครับ เขาก็จะพาเราไปพักผ่อนหย่อนหย่อนคลาย พักผ่อนหย่อน
ย้อนไข่
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
เจเน็ตหย่อนไปแล้วค่ะ
พักผ่อน
ฮัลโหลหน้าชั้นสิบห้าครับ
พักผ่อนหย่อนคลายนะครับ
เขาบอกให้รอล็อบบี้หรือเปล่า
โอเคครับ
เขาบอกให้เราล็อบบี้ไหม
ยังมีใครสักคนไม่
ไม่มีใช่ไหมลงไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังมีบูมมีฟอร์ดมีพี่ตุ้มเชฟกิ๊กกำลังลงไปชั้นหนึ่ง
จริงเหรอครับ
โอเคครับ
นี่แหละ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาไปลงเรือกัน
อ่ะระหว่างรอถ่ายรูปให้พี่หน่อย
เออ <laughs> น่าสนุกครับ แต่ว่า แต่ว่าทุกวันเนี้ยก็นอนไม่เคยอิ่มทุกวันเลย ทุกคนเข้าใจ feel ไหมเวลาแบบนอนเสร็จปุ๊บอะ มันก็นอนประมาณเที่ยงคืนนะ ประมาณตีหนึ่ง แต่เมื่อคืนอะนอนดึกเพราะว่าซิมโทรศัพท์มันมีปัญหา เสร็จปุ๊บผมก็นอนประมาณตีสอง แต่ว่ามัน มันชอบตื่นอะ มันชอบตื่นแบบสะดุ้งตื่นแล้วมันก็นอนต่อไม่หลับอะ เพราะว่าแบบตื่นมาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บมันก็นอนต่อไม่หลับ อืม
วิเพลงเหมาะเลยอ่ะ
คิดถึงพี่แพรรี่ไหม
มอคี
แบบเวลามันไม่ตรงกันเนาะเวลาฟอร์โทรไปแกก็แบบเออขายของอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยว
โอ้เจ้าแม่มอคี
เอาเอาวิดีโอนะเอาวิดีโอนะ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวก็จะทักทัก
ถ้าไม่เห็นรองเท้านะ
ไป
ไม่
แต่ก็สนุกมากเลยครับ คือแบบ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
เราไปเยอะ
ทุกคนดูแลดีมากเลย
หนึ่งสองสาม
หน้าเหมือนพี่ฟอร์ดเลย เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ แกขายของอยู่เนี่ยเห็นไหม
เหมาะมากเหมาะดี
ขอทักไปหาแกแล้ว ไม่คืออันนี้อันนี้แบบภูมิใจมากก็คืออ่ะอันนี้ขอจะเล่าให้ฟังเนาะตอนที่แบบก่อนจะมา
เราค้างได้ไหม
ก่อนจะมาก็คือมัน
โดนกรอกปากไปเลย
ก่อนก่อนจะมาแอฟไลท์แป๊บเดียวฟไลท์แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวก็ลงไปเข้าเรือละคือตอนก่อนจะมาคือมันมีทัวร์ใช่ไหมเออแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่ตาลแกก็แบบดีมากเลยอะมาแบบปกป้องเราตลอดเลยคือแบบมาอยู่เนี่ยเขาแบบ เนาะดูแลดีมากเลยเนาะพี่ตุ้มเนาะแบบ
ใช่
สุดๆอ่ะ
แม่แม่ที่นี่น่ารักมาก
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบอาหารการกินที่พักที่อยู่อาศัยเงี้ยก็คือแบบจัดเต็มเลย
ใช้มุมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
มุมอยากลองให้มันแบบ
คือมาที่เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเลี้ยงนะเขาเรียกว่าขุน
อืม
ดูแลดีมากอ่ะ
ไม่แล้วก็คืออาหารที่กินแต่ละอย่างอ่ะทุกคนมันแบบ มันไม่ได้แบบ เข้าใจไหม <laughs> มันไม่ได้แบบถูกๆเลยนะ
โรงแรมก็ห้าดาว
โรงแรมห้าดาว
อาหารบุฟเฟ่ระดับแบบว่า high class อะ
อาหารบุฟเฟ่ต์ระดับแบบ เออก็คือแบบ ไม่ไม่ธรรมดาเลยอ่ะทุกคนก็คือแบบ กี่โมงแล้วตอนนี้ นี่ครับสิบเอ็ดห้าสิบครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบทุกคน คือแบบ
ลองเลือกเอานะ
สุดๆบอกเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
มาครั้งนี้ก็คือคุ้มมากไม่ว่าจะเป็นแบบได้ connection จากคนพี่ๆทุกๆคนอย่างเงี้ย
วิเท่
อย่างอย่างมาเจอพี่ตุ้มอย่างเงี้ยผมสามารถพาพี่ลี่ไปแบบ ไปแบบเออไปต่อยมวยที่แบบเขาเรียกว่านะที่
ต่อยมวย ค่าย
ที่ค่ายที่ค่ายมวยพี่เจเน็ตได้ด้วยอ่ะ
ที่ยิมที่ค่ายมวย
อืมพี่ตุ้ม
เออโอ้พี่ตุ้ม
ปอดจูนกันลูก แป๊บหนึ่งนะทุกคนจูนจูนมันแป๊บนะคะ
นะ
จูนจูน
ปะ
โอเค
เขาจะไปกันแล้วอืม
เข้าไปแล้วเหรอ ไม่คือแบบ คือมาอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าเออขนาดไหนเอ้ยสวัสดีครับคุณจัน
คือพี่น้องทุกคนน่ะแล้วก็เซเลบดาราทุกคนมานี่แบบว่าทุกคนน่ารักเนาะเป็นกันเองมันได้มิตรภาพใหม่ๆ
น่ารักมาก
ใช่ครับ
ที่ดี
สุด
มันอบอุ่น เที่ยวนี่คืออบอุ่นมาก
ๆตลกด้วยอ่ะ
มันมีหลาย character อ่ะเข้าใจไหมในใน
คือแบบ
เหล่าดาราเซเลบอ่ะ
ได้รู้จักพี่ตุ้มจะพาพี่เชอรี่ไปต่อยมวยค่ายพี่เจเน็ต
งงงง
พี่บ้า
เนี่ยเห็นไหมพี่แพรรี่ทักมาแล้วขายทุเรียนเขาทักไปถามว่าทำอะไร
Good morning เอา Good morning ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ หนาวลมพอมีลม
ฮะ
จริงเหรอ
อะไรสามสิบ
อ๋อ
ร้อนเหรอพี่
ก็ซีทรูบาๆที่แรกว่าจะใส่กระชูแต่ไม่เหมาะละ ต้องเดิน
ใส่มาขนาดนี้ไม่ไหว
พี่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 บูมพี่บูมฝากฝากถือไปหน่อย
จะเดินแฟชั่นโชว์เนี่ย
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน